ประสบการณ์ ประสบการณ์ในชีวิตนั้นต้องใช้มูลค่ามากเท่าไร เราจึงจะตระหนักเรียนรู้ลึกซึ้งได้จากมันให้เข้าใจถ่องแท้ได้จริงว่า เรานั้นต้องสูญเสียสักกี่ครั้ง ในมูลค่าของคำว่าประสบการณ์นั้น ถึงจะสามารถตระหนักเรียนรู้ในข้อด้อย ของตนที่อาจเสียเวลาหลงทางไปกับมัน ต้องมีมูลค่ามากน้อยเท่าไหร่เล่า ยุคสมัยสามก๊ก เตียวหุยเป็นยอดขุนศึกจอมโหด ที่ลุกรบบุกตะลุยไม่กลัวตาย แถมยังสร้างความสะพรึงให้กับฝ่ายตรงข้ามได้ หากต้องเผชิญหน้ากับขุนศึกมีชื่อผู้นี้ ชื่อเสียงและความสามารถของเตียวหุยนั้น ปรากฏชัดทั่วไป เตียวหุยนั้นก็ยังดำรงเกียรติเป็นหนึ่งในผู้ร่วมบุกเบิกแผ่นดินมาตั้งแต่สมัยเล่าปีนั้น ยังเป็นเพียงแค่พ่อค้าต๊อกต๋อย ไร้ชื่อเสียงในตลาดเสียด้วยซ้ำ และปฏิเสธเสียไม่ได้ว่า เตียวหุยนั้นก็คือนายทุนคนแรกในชีวิตของเล่าปี เพราะเตียวหุยนั้นได้ขายกิจการค้าหมูของตนนำมาลงทุนให้กับเล่าปี เตียวหุยจึงถือได้ว่าเป็นบุคคลสำคัญของสู่ฮั่น และมีอิทธิพลต่อใจของเล่าปีไม่น้อยเลยทีเดียว ทว่าเตียวหุยก็มีข้อเสีย นั่นก็คืออารมณ์ร้ายรุนแรง และชอบหาเรื่องละลานผู้อื่น ยิ่งสุราเข้าปากเตียวหุย เตียวหุยยิ่งกลายเป็นเสือร้าย มักขาดสติ ก่อเรื่องก่อราว จนนำไปสู่ความผิดพลาด สร้างผลเสียหายอย่างมาก ต่องานใหญ่ๆอยู่เสมอ โดยนั้นเป็นนิสัยที่แก้ไขไม่ได้ของเตียวหุย แม้เล่าปีกับกวนอูจะห้ามปรามตักเตือนแล้วก็ตามที โดยเฉพาะเหตุการณ์การเสียแคว้นสวีโจวนั้น ที่เล่าปีนั้นต้องเสียแคว้นให้กับลิโป้ไป นับได้ว่าเป็นบทเรียนราคาแพงมากที่สุดในช่วงชีวิตของเตียวหุย เมื่อเตียวหุยไม่แยกแยะ เรื่องส่วนรวมหรือเรื่องส่วนตัว เพราะตนนั้น ไม่ชอบขี้หน้าลิโป้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว เมื่อรู้ว่าโจป้า นายทหารสวีโจ เป็นพ่อตาของลิโป้ ก็หาเรื่องละลานกลั่นแกล้ง สั่งลงโทษทำร้ายโจป้า อันเป็นการระบายแค้นทางอ้อมของตนเอง แม้ว่าเล่าปี่นั้นจะย้ำนักย้ำหนา ว่าห้ามดื่มสุราและก่อเรื่องเอาไว้ ก่อนที่จะออกเดินทัพไปรบกับอ้วนสุดก็ตาม แต่เตียวหุยนั้น ก็แกล้งความจำเสื่อมชั่วขณะ พอตนเมาก็ลืมคำสั่งของเล่าปี่เสียหมด สุดท้าย เตียวหุยต้องสูญเสียทุกสิ่ง ต้องหลบหนีเอาตัวรอด ทิ้งลูกทิ้งเมียของเล่าปี่พี่ใหญ่ ให้อยู่ในน้ำมือของลิโป้ โดยที่ตนนั้น ก็บากหน้ากลับมาหาเล่าปี่ โชคยังดีของเตียวหุย ก็คือการรักษาตัวรอด เอาชีวิตรอด จากเงื้อมมือของลิโป้มาได้ และเล่าปี่นั้น ก็ให้อภัย ไม่ถือโทษเตียวหุย ที่ทำชีวิตของเล่าปี่พังพินาศ ทำให้ชีวิตของเล่าปี่นั้น ต้องหมดเนื้อหมดตัวอีกครั้งหนึ่ง นั่น คือบทเรียนราคาแพงของเตียวหุย ครั้ง หลายปีต่อมา เตียวหุยนำทัพบุกปากุน ออกรบใช้อุบาย จนสามารถจับตัวเงียมหงัน ขุนศึกเฒ่าผู้เฝ้าปราการหน้าแห่งเซงโตมาได้เป็นเชลย แน่นอนว่า แม้เวลาจะผ่านมาหลายปี อารมณ์ร้ายรุนแรง ขี้เมา จอมตะคอกของเตียวหุยนั้น ก็ยังคงเส้นคงวาเช่นเคย แต่เพียงแค่ประโยคเดียวเท่านั้นของผู้เฒ่าเงียมหงัน ก็สามารถทำให้เตียวหุยนั้น ได้สติฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า จึงเปลี่ยนท่าทีอ่อนน้อมเชื้อเชิญ ยอมลดท่าทางยโสโอหังของตนเองลง และน้อมคำนับเงียมหงัน ผู้พ่ายแพ้ และเจรจาความกันด้วยความอ่อนน้อม ต่อแม่ทัพเฒ่าผู้นั้นแทน นั่น จึงทำให้เงียมหงันขุนศึกเฒ่าแห่งเสฉวน ยอมศิโรราบต่อใจของเตียวหุย ทำให้เตียวหุยนั้น สามารถเดินทางฉลุย ผ่านเข้าสู่เซงโตมหานครแห่งเสฉวนได้โดยง่าย เตียวหุยรบชนะเงียมหงันของจริง แต่สิ่งที่จริงยิ่งกว่า คือเรื่องเมาจนเสียงาน อารมณ์ร้ายแรงของตน สร้างปัญหาก่อเรื่องก่อราวแบบเมื่อก่อนนั้น กลับหายไปโดยสิ้นเชิง เพียงแค่เงียมหงันนั้นเอ่ยวาจาออกมา เตียวหุยก็สามารถสยบเงียมหงัน ด้วยความนอบน้อมของตนเอง ทำให้เงียมหงันนั้น ยอมรับในใจของเตียวหุย หากว่าเตียวหุยยังคงขี้เมาเจ้าอารมณ์ร้ายรุนแรงแบบเมื่อก่อนแล้วก็ การเดินทางสู่เซงโตของเตียวหุยนั้น คงเห็นจะเป็นเรื่องยาก และใช้เวลายาวนานกว่านี้มากมายนัก น่าเสียดาย แม้สุดท้ายช่วงชีวิตสุดท้ายของเตียวหุยนั้น ก็ต้องดับสูญ ด้วยสุราและพิษร้ายกาจในอารมณ์ของตนก็ตามที ประสบการณ์ นับได้ว่าเป็นอะไรที่ไม่ใช่เรื่องน่าชมนัก เราจะเรียนรู้จากประสบการณ์นั้นได้ ก็ต่อเมื่อมีความล้มเหลวผิดพลาด เราจึงจะได้รู้จักกับคำว่าประสบการณ์ในชีวิตของตนเองได้ ในขณะที่บางคนนั้น เรียนรู้จากประสบการณ์หนึ่ง เพื่อยกระดับไปสู่อีกประสบการณ์หนึ่ง เพื่อขยับไปสู่จุดมุ่งหวังดังใจประสงค์ แต่ก็อาจจะมีหลายคน ยังคงวนเวียนกับความผิดพลาด สูญเสียมูลค่ากับคำว่าประสบการณ์กับเรื่องเดิมๆนั้น ซ้ำไปซ้ำมาอยู่เช่นนั้น มูลค่าที่เสียไปนั้น จะแพงมหาศาลสักแค่ไหนกันล่ะ เรียนรู้จากประสบการณ์นั้นดี แต่จงจำไว้ว่า อย่าให้ราคาของมันนั้น แพงเกินกว่ามูลค่าที่เราจะสามารถเรียนรู้ได้จากมัน ได้โดยเด็ดขาด
One, two, three, four.